สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่ ร้านอนุชาซาวด์ครับผมอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด ห้า ครับผม ครับวันนี้พามาชมชุดเครื่องเสียง มือหนึ่งผสมบอกไอ้มือสองนะครับผม ก็จะมีอันนี้เป็นชุด ถือว่าเป็นชุด สี่คูณสี่ก็ว่าได้นะครับครับ ชุด สี่คูณสี่ นะครับ ก็จะมี power สี่ channel หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตู้เบส สี่ใบ สิบแปด นิ้วนะครับ เสียงกลาง สอง ใบ แล้วก็มอนิเตอร์อีก สอง ใบนะครับ ชุดนี้บอกราคาก่อนเลยนะครับ ชุดนี้ครับเป็นของใหม่ทั้งหมดพร้อมสายสัญญาณ พร้อมสายลำโพง นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับว่ามีอย่างแน่นะครับ อันนี้เป็น power นะครับโฟคัสนะครับ พี เอ สี่พันแปด นะครับคอร์ด อันนี้ของไม้นะครับ power มือสองนะครับคอร์ดของไม้ อี คิว มือสองนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟของไม้นะครับผม นะครับปลั๊กไฟ นะครับมีกับมือสอง ส่วนสายสัญญาณก็จะเป็นของไม้ทั้งหมดนะครับ นี่พร้อมสายเปิดเพลงนะครับ ตู้เบสซิกพอร์ตสิบแปด นิ้วช่างรักนะครับ ตัวนี้ดอก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผม นี่ครับสิบแปด นิ้วนะครับ เสียงกลางก็เป็นดอก สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นของไม้นะครับผมใบละ ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ครับ ของไม้ นะครับ ส่วนมอนิเตอร์นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ มอนิเตอร์ สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ตัวนี้มือสองนะครับ มอนิเตอร์อยู่ใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนขาตั้ง จะเป็นขาเหล็กนะครับ ขอพับเป็นเหล็กครับผม นี่ครับขอพับเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ขาอยู่ขาละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ขาตั้งนะครับ ชุดสายลำโพงให้อยู่ อ่าเส้นละสิบห้าเมตรนะครับ สิบห้าเมตรนะครับ เส้นละสิบห้าเมตรนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะผม ชุดนี้ ห้า ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ราคาแบบสุดคุ้มครับผม สุดคุ้มมากนะครับ เอาไปรับงานได้หน่อยได้สบายนะครับผม นะครับ เปิดสังสรรค์ปีใหม่นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด ห้า นะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งมือสองนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ